เริ่มเป็นแล้วเนี่ยเริ่มคล่องแล้วเนี่ย <laughs>
ไม่รู้เพราะว่าไอ้คนนี้มันขับปิกอัพได้
อ๋อ
น้องเพิ่งมาไม่กี่วัน
สอง สองสามไปเลย ไปเลย1 2 3ไปเลย <laughs> ส่งลูกค้าถึงที่ครับรถบรรทุก
แต่ไว้สอนยกดัมหน่อย
four wheel dumper ยกดัมได้นะครับคันนี้ วิ่งในไร่ในสวนทุเรียนเนี่ยกำลังปลูกใหม่เลย เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง อันนี้ low นะ แล้วอันนี้ high ไปเลย ไปเลย วิ่งเลย ไปเลย ถอยถอยเบรก ไปนู่นเลย ไปแล้วครับนู่นนะ ไกลๆเลย ขนย้ายดินขนย้ายทุเรียนนะ อันนี้มาส่งในหุบเขาเลยนะเนี่ย ท่านใดสนใจโทรเข้ามาครับ 081 622 1299 ไปนู่นเลย สุดลูกหูลูกตาเลยครับที่เป็น ร้อยร้อยไร่นะ โฟวิวไม่ต้องกลัววิ่งได้ โอ้มีบ่อน้ำสีเขียวมรกตเลยเนี่ยบ่อน้ำ โอ้แปลกแปลก ไปแล้ว แล้วครับ ขนดินย้ายดินยกดัมได้เลย ไปแล้ว สตาร์ทอีกทีสตาร์ท ยกดัมเนี่ยยกดัม ตัวเนี้ย ยกดัมเนี่ย ดันไปเลยดันถอยหลัง เนี่ยดันไป เนี่ยยกดัมได้นะ พอมันยกสุดแล้วก็ตบลงมา โอเคตบลงมา ลงเลย ดันแดงนู้น โอเค ใช้ได้ดีนะใช้ได้ดี สุดยอดเลยนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้ 081 6221299